อะไรไปลุยกันพี่ว้าวแล้วก็ไป
อ่ะ
ไปครับผม
อ่ะบอกพี่เอ็มพร้อมละเดินละ
โอเคครับพร้อมที่จะเจอสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าแล้วครับผมมา
ไปเลยครับไม่ต้องรอครับไปเลยครับ
Let's go ไปพี่
ไป
ไปครับไฟฉายไฟฉาย
มีไหม
โอ้ย
โอเค
หลังพี่ช่วงนี้ ว้าย
อะไรล่ะอะไรพี่หม่อม TikTok ไปไหมเนี่ย
พี่ เปิดเลยเปิดเลยบอกก่อนนะพี่ผมไม่เคยขึ้นมาตรงนี้10
โอเค
ปีแล้วที่เราไม่เคยมานะครับผมเพราะผมไม่เคยมาพี่
10 ปี
เดี๋ยว สวัสดีครับ เดี๋ยว มันต่อยางหรือเปล่าวะเนี่ยพี่
อะไรวะ
เดี๋ยว สวัสดีครับวันนี้ผมมาเยี่ยมมาเยียนนะครับดวงวิญญาณที่อยู่ณสถานที่อย่างนี้ขอแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ข้าพเจ้าได้ชื่นชมด้วยเถิด เฮ้ยขนลุกว่ะ
อะไรของพี่หม่อม
เดี๋ยว
เมื่อกี้มันแรงมากห้องนู้นน่ะ
ไปตรงไหนก่อนเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
ไปพี่เฮ้ย
โนอานะครับผมมาพักผ่อนอยู่ที่กองนะครับ
ครับตอนนี้โนอาห์กลับไปพักผ่อนแล้วนะพี่นะเดี๋ยวเราจะลุยต่อ
อะไรวะ
ใคร อ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ย พี่ เสียงใครวะ
ใคร
สวัสดีครับ มา หมอมาเยี่ยมแล้วนะจ๊ะ พี่ขนลุกว่ะ
ใจเย็นพี่หม่อม แม่
เสียงว่าพี่เสียงเดี๋ยว สวัสดีจ้า พยาบาลมารับยาหน่อยจ้า อยู่ไหมหนอ
อันนี้ห้องเด็กพี่หม่อม
อุ้ย ห้องเด็กเหรอ
เออห้องเด็ก น้องมาหาพี่หม่อมแล้ว
มาเร็ว
มาเล่นกันเถอะ
พี่หมอมาเยี่ยมนะจ๊ะ
เล่นกันเถอะ
เฮ้ยพี่
อะไร
ไอ้สีเสาอะไรที่มันอยู่ตรงนี้เหรอพี่
ใช่สายน้ำเกลือ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย ใจเย็นพี่ใจเย็น
พี่ขนลุกไปเลยว่ะ
ใจเย็นดิ
หนู เฮ้ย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 
เอ้ย เอ้ ย โอ้ยเคลียร์แล้วพี่หม่อมเคลียร์แล้ว
เฮ้ย พี่ เอาแล้วเจออิทธิฤทธิ์เสาเทเวศแล้วกู
ทำของลูกทำไม ทำของลูกทำไมยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้น
ขอ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เฮ้ย
อะไรพี่หม่อม
พี่พี่เหรอ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจ stop stop พี่หม่อม stop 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 สู้มัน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 
นี่แค่ห้องเด็กนะพี่นะ
ห้องเด็ก
เชื่อแล้วมึงไอ้หนู พี่เอง ไหนอะต้องการว่า
โอ้
พี่
ย
เฮ้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็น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 เย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เชื่อ นี่ขนาดห้องเด็กนะพี่
ไปต่อไปต่อใจเย็น
มา ถ้าหนูอยู่ตรงนี้จริงนะให้พี่หมอมได้สัมผัสหรือว่าได้เห็นปรากฏการณ์อะไรของหนูตรงนี้ด้วยเถอะ เดี๋ยวพี่จะบอก
โอ้ย
เฮ้ย
ไปดูไปดูวะไอ้จะ ข้ามไปทำไมพี่หมอจะข้ามไปเหยียบของเขาทำไมพี่
ใจ
อุ้ย
เฮ้ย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 
หลบทำไมหลบอะไร
เฮ้ย
อะไรพี่
เด็กนั่งชี้หน้าพี่หม่อม
เด็กไหนไม่มีเด็ก
หนึ่งไง
ไม่มี
หนู
เด็กไหนพี่ ใจเย็น
เสียงเด็กหัวเราะเว้ยพี่ หนูเอ้ยพี่หม่อมมาดีนะ หนูอยากได้อะไรไหมครับ
ใจเย็นๆเอาให้สุดนะขยี้ให้สุดเดี๋ยวผมปิดท้ายให้นะพี่บอกนะ
ครับพี่ตอนนี้เด็กเริ่มเฮ้ย เฮ้ย
พี่โอ้ยใจเย็นพี่
เฮ้ย
ไป
เดี๋ยวเฮ้ย พี่
ผมว่าห้องนี้ไม่ดีแล้วห้องนี้ไม่ดีแล้วไปห้องอื่นดีผม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้วเฮ้ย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  เฮ้ยพี่ ห้องเด็กยังหลอนขนาดนี้เลยพี่เดี๋ยวเราไปเจอ
ห้องนู้นเนี่ยห้องทำแท้งเหรอ ห้องแท้งเหรอ
ไปพี่ไป
ห้องแท้งด้วย ห้องแท้งด้วย
ขนลุกกับพี่
อะไร
เสียงเหมือนเด็กน้อยร้องเลยเว้ย
เฮ้ยพี่หม่อมห้องนี้ก่อนห้องนี้ก่อน
ใช่พี่
ห้องนี้ก่อนห้องนี้ก่อนห้องนี้ก่อนไป
ผมจริงว่ะ
ไอ้ผีเด็กอุ้ยเชี่ยเตียง
สวัสดีครับ หนู เฮ้ย
เชี่ยวะ เตียง ไปพี่
ขนลุกเลยว่ะ หนูเอ้ยมาหาพี่หม่อมเลย
เฮ้ยพี่หม่อมปิดทำไมจะเปิดประตูให้ผมเลย พี่หม่อมไอ้เหี้ย
ด้วยตัวไปด้วย
ไอ้เหี้ยอะไรพี่เป็นไร
อุ้ย
ใจเย็น ใจเย็น
ทำไม ประตูมันล็อกอะเมื่อกี้
ประตูล็อกเลยรถมันพัง โอ้ยเชี่ยใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ ใจเย็น
พี่ ประตูมันล็อกปิดเองเว้ยแล้วมันก็มีคน
โอ้ พี่ใจเย็นพี่ไม่ใช่เตียงขยับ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 เชี่ยมือสั่นไหมเนี่ย
พี่เตียงขยับแล้วอ่ะ
เตียงขยับ
หนู
โอ้ย
หนูจะทับพี่
พี่หม่อมไม่ดีแล้วพี่เตียงเบอร์4ด้วยสัตว์สี่สีตาย
หนูอยากได้อะไรบอกพี่ดิ
เดี๋ยว เอาไอ้เหี้ย กูรู้จะแพ้ไหนก่อนพี่หม่อมใจเย็นพี่หม่อมสติใจเย็น กล้องก็ไอ้เหี้ยกล้องหนักเหลือเกินพี่หม่อมกล้องหนักถึงวะ กล้องหนักถึงวะ
เฮ้ย
พี่หม่อม พี่หม่อม พี่หม่อมสติ พี่หม่อมสติ สติพี่ สติพี่
ห้องนี้แสดงว่ามีผีตายโหงอยู่แน่
ไม่รู้อ่ะ
มา แน่จริงมึงร้อง เสียงดังเลยพี่
ไอ้เหี้ย พี่หม่อม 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 ไปห้องอื่นก่อนไหมเหี้ย ห้องนี้กูไม่ไหวแล้วพี่
พี่ ห้องนี้มันแรงว่ะพี่ สงสัยไอ้เตียงอันเนี้ยน่าจะมีคนตาย ตายโหงแน่เลยพี่ แน่เนี้ยขายิงขึ้นมา
เชี่ย อะไรวะ กล้องพี่หม่อมแม่งก็ดูยากเหลือเกิน
เดี๋ยว
เอ้ย
เฮ้ย ใจเย็น
พี่หม่อม
แค่มาสัมผัส
เขาเอาตังค์ให้พี่ 5 บาทอะ เออ ขอบคุณเขาก่อน ไม่ใช่ตังค์ร่วงมาจากไหน 5 บาท
พี่เงิน
โอ้ยเหี้ย
พี่เงินบาทพี่โน่เนี่ย อย่า
พี่หม่อม ไอ้เหี้ย ดู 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 เดี๋ยว เดี๋ยว สัตว์เอ้ย เต็มไปหมดเลย สัตว์
สาธุ สาธุ
เหี้ย พี่หม่อม ใจเย็น กูไม่รู้จะถ่ายตรงไหนเนี่ย
เอาวางไว้ก่อน
กล้องก็หนักเหลือเกิน โอ้ย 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 เหี้ย เดี๋ยวพี่หม่อม มือกูสั่นหมดแล้ว เหี้ย ขอโทษดิ ถ้าถือกล้องไม่ดีขอโทษดิ กูไม่รู้ถ่ายตรงไหนกันเลยไอ้เหี้ย โอ้ย ผีก็กลัว โอ้ย ไอ้เหี้ย พี่ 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 ใจเย็น สัตว์ มันจะล่วงใส่พี่หม่อม
อย่าดึงกูไว้
ไอ้เหี้ย พี่หม่อม ใจเย็น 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 สติ พี่ สติ ผมจะหลุดไปด้วย
ใจเย็นๆ พี่ ใจเย็น
ๆ ใจเย็นๆ พี่ มันจะร่วง
ใครวะดึงหัวเข้าไปวะเนี่ย
สัตว์เอ้ย เดี๋ยวก่อน ใจเย็น
พี่ ห้องนี้มันแรงว่ะพี่ นี่
เฮ้ย
พี่
ไปห้องอื่นกันนะ ไม่ได้อะ
ดู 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 ตัด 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 ไปก่อนเลย ไป ไปก่อนแล้ว
จานสติ โอ้ย ผมแพน
นี่แค่
แม่งจับทิศทางไม่ได้เลย มาตรงไหนตรงไหน
นี่แค่ห้องพักผู้ช่วยนะ ยังไม่เจอห้องเชือดเลย
ห้องเชือดเหรอ
ไป ไป
เออ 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 ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แป๊บนึง ไอ้สัตว์ กูไม่ทันแล้วผีเอ้ย มึงเบาๆ หน่อยผี ไอ้สัตว์ โอ้ย
ใครตัววะ เฮ้ย พี่
พี่หม่อม ใจเย็นพี่
อ้า ไปกู
เหี้ยแล้วไง
ไม่ไหวกู
จาน
พี่ เฮ้ย
ไอ้เหี้ย จาน จาน
พี่คง
ใจเย็นจาน
พี่ โอ้ย โอ้ย พี่ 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 สมคำล่ำลือจริงวะพี่
ทุกคน พี่หม่อม พี่หม่อม เอาโต๊ะคั่นประตูไว้ มันได้ปิดไม่ได้ คั่นไว้ คั่นไปเลย คั่นไปเลย เออ คั่นไว้ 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 เออ คั่นไว้เลย เสียบ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป
พี่
เสียบเข้าไป
ให้โอกาสกูยัดนิดนึงได้ไหมอีผี มา
เสียบไป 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 เสียบไปเสียบไปเสียบไปเลยเสียบไปเลย
พี่กูไม่ไหวแล้วพี่
เสียบไปเลย
มึงเสร็จกูได้อีกที
เสียบไปเลย
มึงเฮี้ยนใช่ไหม ให้พี่บอกมึงเข้ามาข้างในได้ไหมอ่ะ
ไอ้เอ้ย
ไม่ได้เลย ต้องกดกิ่งก่อน
กดจริงกดจริง
กิ่งก่อน
โอ้
พี่มาอะไรวะเนี่ย
ย ไอ้สัตว์มาไงวะคันนี้มาไงวะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่กดกิ่ง
พี่เข้าไปข้างในดีกว่ากูว่าตรงนี้ไม่ดีอะ
ว้ายมือ เกือบแล้วไปละกู ข้างนอก
พี่ก็มันดูยากมากก็มันดูยากมาก
ข้างนอกยังเฮี้ยนขนาดนี้ไปเข้าไปดูข้างใน ใจเย็นนะดู
ไปพี่มอง
วิญญาณ
เดินไกลๆกล้องหน่อย อย่าใกล้ผมมาก
เฮ้ย
เดินไกลๆกล้องไปก่อนไปก่อน ไปพี่มองเดินไปก่อน
เฮ้
เดินไปก่อนเดินไปก่อน
ย พี่ครับ
พี่มองเดิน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 ไปเดินไป
ใครนอนบนเตียงวะ
เดินไปเดินไกลๆกล้องหน่อย
ใครอ่ะ
เห็นภาพกว้างๆ
พี่ขา เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ สวัสดีครับ
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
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 ใจเย็น รอบทิศเลยโทษที
นี่ใครวะ
แม่ง
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ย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 
เดี๋ยว เอาจานใจเย็นจานใจเย็นจานใจเย็น จานใจเย็น
ศพใครอยู่ข้างในวะ
ศพใครพี่ไม่มี โอเคไม่ให้กูเข้าด้วย รั่วแล้วพี่กูเดี๋ยวใจเย็นดิ
เพชร
แม่
เพชรศพใครวะเนี่ย
ศพใครอ่ะ
มันมีผ้าขาวผมด้วย
มันไม่มีผ้าขาว จานมาเนี่ย มาตรงนี้มาตรงนี้ เออ ใครวะไอ้หนักเลยเกิน
วางอาวุธก่อน
จานมอมผมว่า จานผมว่าปิด TikTok ก่อนนะเดี๋ยวมันค้างนะ
โอเค
อ่ะปิด TikTok ก่อนเนี่ย
พี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
กินน้ำเหลือง สาธุครับขออนุญาต เฮียสิ่งของใครวะ พี่น้ำเหลืองเต็มเลยวะ ผมขอสัมผัสหรือว่า อยากเจอพี่ๆเลยไหมครับ พี่
จาน
เลือดเต็มเลยอะ
โอ้โหแพ้ไม่ได้บินนะ บินนะ
พี่ไหม
เดี๋ยวบินเดี๋ยวบินเดี๋ยวบินแพ้ไม่ได้
ขนลุกครับพี่
จานนอนจานต้องขึ้นไปนอนเลย
นั่นไง
เออจานต้องขึ้นไปนอนขึ้นเลย
ยิ่งกว่าหยิบผ้าอีกนะเนี่ย
ขึ้นไปเลยคนก็ชอบ
สาธุสาธุข้าพเจ้าขออนุญาต นอนบนพื้นพี่นะครับเฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยเชี่ย
เฮ้ย
เชี่ยจาน ผมไม่เกี่ยวอาจารย์ กล้องพี่หม่อมไม่งลงยากเหลือเกิน
พี่ครับ ผมขอขึ้นไปนั่งบนนี้ได้ไหมถ้าพี่อนุญาตเฮ้ย
เชี่ย
พี่มัน
โหโลโก้ไม่ก็บังอีก
มันทางขาเราวะ
เออ
เชี่ยแล้ว ขึ้นกลางดีกว่าพี่ มาขออนุญาตนะครับดวงจิตดวงวิญญาณนะครับผม
จานขึ้นไปทางขาเลย เออ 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 จานเป็นไงบ้าง
พี่ไอ้เหี้ยใครวะพี่ ใครจับตูดอ่ะ
ใครจับ ไม่มีใครจับจานเลย
ยังไม่เคยเสียสิ่งเลยนะ
ใครจับจานไม่มี
พี่มันมีเสียงผู้หญิงอ่ะ ที่เป็นแบบกระเทยมันบอกว่า ชอบแบบนี้ใช่ไหม พี่ฉีดกันมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยจาน จานไอ้เหี้ย
อะไรของมึงอ่ะ
มันไปได้ไงวะ รับวงจรไหมเนี่ย ผมอยู่นิ่งๆเนี่ย
เอายังไงกันดีล่ะตู่
เอ้ยจานจาน
เพชร ข้างในมันมีศพด้วยวะ
จานเปิดต้องจานต้องเปิดดูจานต้องเปิดแล้ว
เปิดเลยไม่ต้องมาต้องมาถามนะ
เออเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย ผมไม่รู้ว่ะ
ครับ พี่เพื่อนๆที่อยู่ด้านในนะ ผมเอาไก่มาฝาก จะดีด้วย
เฮ้ย เชี่ยจาน ครับแสดงว่าเขาอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบนจานตบหัวมันเลย เบิร์ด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 
นี่แน่นี่แน่มึงจะเฮี้ยไปไหน ขี่เลยนี่
เฮ้ย
พี่
เฮ้ย
เฮ้ย
จาน
อยู่นี่แน่รู้พี่ เดี๋ยวผมจะเปิดนะพี่นะเป็นกำลังใจผมหน่อย มา เปิดได้ไหมอะ
เฮ้ย
ไม่ยอมอีกแล้วพี่
จาน
เฮ้ย พี่ ผมเห็นเงาผู้หญิง
เงาใครอะเงาใครพี่หม่อมไม่มี
สองคนรุมอยู่ตรง
พี่หม่อมไม่มี
เฮ้ย
พี่หม่อม
ผมไม่ได้มาร้ายนะพี่นะ พี่ลองดู พี่ เดี๋ยว เฮ้ย
เฮ้ย จาน เย็ดเค
เขาห่มผ้าหรือเปล่าวะเนี่ย
ล่วงแล้ว เดี๋ยวพาล่วงได้ไงออกจับขึ้นไปจับขึ้นไป
เดี๋ยว
จับขึ้นไป
ขอโทษนะครับเจ้าที่ ผมวางให้แล้วนะพี่นะ
จับขึ้นไป เชี่ยผ้าหนูไงวะ
อย่าทำอะไรผมเลยนะ สุดยอดเลยที่พี่ เฮ้ย
จานใจเย็นจานใจเย็นนะใจเย็นนะจานใจเย็นเฮีย ใครร้องวะ
เฮ้ยเพชร
อะไรจานอะไร ใจเย็นดิใจเย็น
ผ้าคลุมศพไปไหนวะ
ผ้าคลุมศพอะไรอะ
มันอยู่ตรงเนี้ย
จานบอกว่าไม่เปิดไวน์
เดี๋ยวกู เฮ้ย มันไปไหนอะเฮ้ย
เฮ้ย เฮียผมถอยก่อนดีกว่า
ไปไหนวะเนี่ย พี่อย่า อย่าวาย
จาน จานใจเย็นไอ้เหี้ย เอาไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย กูจะช่วยจานยังไงอะ จานออกมาก่อน ไอ้เหี้ยกูต้องวางกล้องไหมเนี่ย เดี๋ยววางกล้องก่อนวางกล้องก่อนช่วยจานก่อนช่วยจานก่อนวางก่อนเดี๋ยวช่วยจานก่อน
อย่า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  พี่
จานกูจานเฮ้ยไอ้เหี้ยเป็นอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย ทุกคนเป็นอะไรจาน
กลัวแล้วพี่กลัวแล้ว
กลัวอะไรล่ะ
กลัวแล้วพี่
จานใจเย็น เอ้ย ไปได้เหมือนเขา
เมื่อกี้ผมเจอ
เจออะไรอะ
หมอใหญ่
หมอใหญ่
กับผู้ช่วยพยาบาล พี่ผมเจอหมอใหญ่กับผู้ช่วยพยาบาล ตาโบเลยพี่ถามว่าเขามาทำอะไร
เหี้ยจาน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เราไปยุ่งนะเขาว่าเอาของมันหรอพี่
เหี้ยแล้วจาน
เพชร
จาน
อย่างเงี้ย
ไม่ดีแล้ว
หมอ
กระจายหมดเลย
พยาบาลตายอยู่ในห้องนี้
กระจายหมดเลย
เออ หมอกับพยาบาลตายอยู่ในห้องนี้ เฮีย สาธุสาธุ
จานเดินเดินเข้าไปหน่อยอย่าใกล้กล้องมากจานไม่ได้เปิดไวน์
อ่ะ ถ้าวิญญาณคุณหมอกับพยาบาลอยู่ตรงนี้จริง ขอจะจ่าจังๆอีกสักครั้งให้
โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยจานไอ้เหี้ยถอยก่อนไอ้เหี้ยเตียงเลื่อนเตียงเลื่อน
เฮ้ย
สัตว์ไปนี่เขาวะ โอ้ยตายแล้วจานกูตายแล้วจานกูตายแล้วจานไหวไหม จาน ฟื้นหน่อยจาน
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหเชี่ยจาน ให้ผมไปช่วยไม่ได้เอาทีมไหม
เฮ้ย เมื่อกี้โดนผีลงอีกแล้ว
ไอ้เชี่ย
เว้ยใครทำเนี่ย
แป๊บแป๊บไอ้จาน อาจารย์หาหมออาจารย์ ผมว่าอาจารย์ต้องหาหมอแหละหมอช่วยได้จาน
พี่เหมือนเขาจะ อาฆาตอะไรเราเนี่ย
อาฆาตอะไรอะ
ผมเข้ามาแล้วพี่ พี่ อย่า
เดี๋ยว จานใจเย็นจานใจเย็นจานใจเย็น
คุณหมอเขายืนชี้หน้าอยู่
หมอไหนจาน
ยืนดักตรงนี้
ไม่มีหมอ
ไม่มีใครมา ไม่มีใครมาเพชรดูพี่หม่องด้วย
พี่คุณหมอเขาบอกเขาตายที่นี่แล้วก็พยาบาล เฮ้ย ใครอะ พี่ของจริงว่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เนี่ย
เฮ้ย ไม่เอา
อาจารย์เขาจะผ่าตัดให้อาจารย์แล้ว
พี่จะมาไปนานไม่ได้
ออกมาก่อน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 เชื่อผมออกมาก่อนออกมาก่อนเชื่อผมเชื่อผม
พี่จริงๆพี่มัน
อาจารย์
มีคุณหมอ
ผมว่าอาจารย์ไม่ไหวแล้ว
คุณหมอตาโบเลยแล้วก็พยาบาลยืนรออยู่
ผมว่าอาจารย์ไปพักก่อนเดี๋ยวเพจต่อไปจะ standby รอเลยอาจารย์ เพจต่อไป standby รอผมว่าอาจารย์ไม่ไหวแล้วเฮ้ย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 อาจารย์หนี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 ก่อนหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนอาจารย์
พี่
สัตว์โอ้ยเหี้ยเอ้ยเปิดไปดูไม่ได้โอ้ยจานกูให้จานเฮ้ยเอาไปด้วยทำไมไอ้จานไอ้เหี้ย จานออกมาก่อนเอาผ้าคืนเข้า
ใครว่ากูไม่เอา
โอ้ยจานผิดทางผิดทาง จานผิดทางจานทางนี้
มันตามอยู่ไม่เอา
ผิดทางไอ้เหี้ย
เหี้ย
จานกูตายแล้วโอ้ไม่ก่อนจานผมช่วยไม่ได้กล้องจานก็หนัก
มึงไม่รักกูทำไมอ่ะ
ไปจานไปจุดเป็นรายการไม่ไหวจานต้องหาหมอเชื่อผมพรุ่งนี้ผมพาไป
ขยะ
เดี๋ยวผมนัดหมอให้
ถ้าอยากให้ผมออกเลื่อนให้หน่อย
ผมนัดหมอให้
เลื่อนมาแล้วผมจะออกเลย
เลื่อนอะไรอาจารย์จานเลื่อนอะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้โหจานกูไม่อยู่แล้วกูไปกันดีกว่ากูไปด้วยกูไปก่อน
พี่ กูไม่อยู่แล้วพี่ ไม่ไหวแล้วพี่ขาดขนาดกูหมดพี่
จานหนูนี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน เหนื่อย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 เลย ยืนยังเหนื่อย จานผมว่าจานต้องหาหมอนะหมอช่วยจานได้นะฮะ
ผมไม่เคยเจออะไรที่แรงแบบนี้เลยนะพี่นะ
หมอช่วย ใช่หมอช่วยจานได้
เดี๋ยวไปต่อ ให้เสี่ยเอ็มและพี่หมวย
ปีศาจค่ะปีศาจ
เพจเป็นอะไรพี่
ขึ้นไปสัมผัสตุ๊กตา
เพจอะไรพี่
ปีศาจค่ะ
ขอเพจปีศาจนะครับผม
ปีศาจ
ไลค์ค่ะ
เพจปีศาจเข้าไปเลยพี่
หมอช่วยจานได้นะ
เข้าไปเลยพี่ปีศาจ
หมอช่วยจานได้
พี่คุณรู้ป่ะ เดี๋ยวไปตามต่อที่เพจปีศาจนะพี่ครับผมที่นี่แรงมากพี่ผมไม่ไหว
โทษทีกล้องอาจารย์ก็อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดผมดูภาพยากมาเลยโทษที
พี่ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะครับ ไปครับเดี๋ยวไปต่อที่เพจปีศาจนะพี่นะ
ทุกคนปล่อยปีศาจนะ
เดี๋ยวให้เสี่ยเอ็มและ แม่หมวยแล้วจัดการนะพี่นะเพราะผมวันนี้ สู้มันไม่ไหวแน่นอนพี่
เจบอกว่าเดี๋ยวเดินเองค่ะ
ใช่ ผมอาจารย์ต้องหาหมอแล้ว
ช่วงนี้มีตัวเดินเยอะมาก เลยไม่
ทุกคนครับ 2,200 คนในเพจปีศาจนะฮะ อาจารย์ขอบคุณไอ้นี่ก่อน
ครับพี่ โทรศัพท์หายไปแล้วพี่
ต้องไปไหน
ทิ้งไปแล้ว ครับผม
เดี๋ยวให้พี่ไปหาให้
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะพี่นะสปอนเซอร์เราพี่นะ G2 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 ที่พี่คิดอะไรไม่บอกคิดอะไรไม่ออกบอก G2 ที่นะพี่นะ จิ้มลิงก์ที่เราปักหมุดไปพี่ ฝากสมัครไปเยอะนะพี่นะบาทเดียวพี่ก็เล่นได้พี่นะเล็กเด็ดเล็กดังพี่นะหรือว่าจะเป็นหวยคาสิโนมวยไทยไก่ชน เพจรุ่นพี่ เล่นไปเลยพี่ สมัครไว้ก่อนนะครับ เล่นไม่เล่นไม่เป็นไรนะพี่นะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วย เดี๋ยวก่อน
โอเคนะครับ ทุกคนไปตามต่อเพจปีศาจนะ ปีศาจได้แล้วนะฮะ 1,600 คนไปตามต่อปีศาจ จานฝากเก็บไฟฉายเลย โห เละเทะเลย